Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't nothing. Keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep it, gotta keep it, gotta keep it.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto นะครับ
ผมเบนซ์เม Mega Moto ครับ
ถ้าพูดถึงรถสไตล์ในการแต่ง VIP นะครับผมต้องบอกเลยหนึ่งในชื่อของเจ้า
ครับผม
VIP ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่น
ครับ ครับ
จะต้องมีเจ้าหนี้อยู่แน่นอน
ครับผม
วันนี้นะครับผมจัดมาให้กับคุณผู้ชมนะครับผมจะบอกว่าคันนี้เนี่ยแต่งแบบกองๆ
ใช่ครับ
หล่อมากนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า
ติดพื้น
Nissan Cedric นะครับ
ครับผม
คันนี้เป็นปี
ใช่ครับ
92 VIP ล้วนๆ
ครับ
ช่วงล่างถุงลม
ใช่ครับ
ล้อออฟลึกๆผมบอกนะคุณผู้ชมขับไปไหนมีแต่คนมอง
แน่นอน
จริงๆเนี่ยผมได้คันนี้มาก็เกือบปีแล้ว
ใช่ครับ
ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนแนวบ้างแล้วเอามาแบ่งขายให้กับคุณผู้ชมแล้วกันนะครับ
ครับ
เดี๋ยวผมจะให้พี่เบนซ์กับน้องอุ้มเนี่ยพาคุณผู้ชมเดินชมรอบคันตอนนี้เลยครับ
ครับผมเอาละครับคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะให้คุณผู้ชมนะมาชมเจ้า Cedric คันนี้นะคุณผู้ชมสุดยอด JDM นะฮะคุณผู้ชมคันนี้นะ
คือจะบอกว่ารถมันเตี้ยมาก
ใช่ครับ
คือคงต้องนั่งรีวิวแล้ว
ผมนั่งนะโอเค
นั่งรีวิวแล้วเนี่ย
คือมันตามจริงๆ
ก็คือนะครับอ่ะกระจังหน้านะครับ
ครับ
สภาพสวยงามนะ
ใช่ครับ
นี่แล้วก็ไฟหน้าแบบเอกของเรานะเป็นตาคู่นะทำให้ยกนึกถึงรถยุคแบบ 90 ยุคนั้นเลย
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
แล้วก็นี่นะครับเป็น part แบบผมจำชื่อไม่แม่นอ่ะแต่เอาเป็นว่าถ้าผมจำไม่ผิดมันจะเป็นทรงแบบพวกของฟาบูลัสที่มันจะเป็นชอบเป็นทรงสไตล์หน้ายื่นแหลมออกมา
หน้าแหลมๆออกมา สเกิร์ตยาวๆ
แต่ผมไม่ฟันธงนะว่ามันคือฟาบูลัสแต่เป็นสไตล์อย่างนั้นแล้วก็คืออันเนี้ยมันเตี้ย
แต่อันนี้ไม่ได้ยาวเท่านั้นนะคุณผู้ชม
เตี้ยอย่างเงี้ยคือมันเป็นถุงลมนะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวผู้ชมนึกไม่ออกว่าเตี้ยขนาดไหน
ครับผม
นี่โทรศัพท์ผมนะ
ครับเข้าได้ไหม
Huawei P30 Pro เกือบ
โอ้โห
อันนี้ A6 อีกเครื่องนึงอะ
ไม่ได้
ไม่ได้แล้วติดแล้ว
ใช่ครับคุณผู้ชมครับผมอยากจะให้ดูจริงรอบๆคันนะต้องบอกว่าสีสันนะสีของเขาสวยงามนะแต่ก็มีร่องรอยตำหนิการใช้งานนะฮะคุณผู้ชมนะ
ใช่เพราะอันนี้เป็นรถพี่แบบที่อยู่ในร้านเขาใช้อยู่ประจำนะ
ใช่ครับคือจริงๆแล้วเราเก็บไว้ต้องบอกเลยว่าคันนี้เราเก็บไว้แต่ว่าสมบัติผัดกันชมนะ
ใช่ ใช่ถ้าผู้ชมที่เคยเข้ามาที่ร้านเราก็น่าจะเคยเห็นจอดอยู่
ก็แบ่งกันบ้าง ครับผมคุณผู้ชมเห็นกองๆเงี้ยไม่ใช่ว่าขับไม่ได้นะเดี๋ยวผมจะขับให้ดูว่าขับได้หรือเปล่านะคุณผู้ชม
ใช่ แล้วก็ล้อนี้นะจะบอกว่าล้ออันนี้คือเป็นแบบ2ชิ้นด้วยนะถอดได้นะเพราะมีหมุดอยู่ข้างหลังนี้
และล้อ ครับ ล้อที่ถอดได้2ชิ้นเงี้ยรู้มูลค่าอยู่แล้ว
ใช่
ว่าราคาเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าเรื่องความกว้างเนี่ยผมขอ ข้ามนิดนึงเพราะผมจำไม่ได้ว่ามันกว้างเท่าไหร่แต่ให้ดูอันนี้นี่โทรศัพท์1เครื่อง
ครับผม
หัวเว่ย
เป็นยังไงกัน บ้าง
P30 Pro วางยังเหลือด้วยนะ
ครับผม
นี่แค่ล้อหน้านะยังลึกขนาดนี้
ครับ ครับผม
แล้วก็นี่นะครับคือตรงนี้เขาก็ทำโป่งออกมารับนะ
โป่งครับ
สวยงามมาก
ตีโป่งเรียบร้อยครับคุณผู้ชมฮะเห็น
ใช่
part ไหมคือจริงๆคันนี้เป็น part แต่งรอบคันทั้งคันเลยคุณผู้ชมเห็นไหมสเกิร์ตเขาเนี่ยขอบเนี่ยประตูสเกิร์ตเนี่ยทุกอย่างโอ้โหสวยงามมากนะคือลงตัวมากกับการแต่ง
ใช่ครับ ใช่
VIP ของคันนี้นะฮะ
ใช่ครับผมนี่นะกาบแบบสวยๆเลยนะใส่กาบ
ครับผมคราวนี้ล้อหน้ายังไม่พออยากให้ดูล้อหลัง
นี่ล้อหลังคือเนี่ยนะครับเขาตีโป่งออกมานะ
ครับ
ครอบล้อได้แบบพอดีเลยอ่ะเนี่ยคือแบบมุม
ใช่ฮะ
fitment เขาแบบทำมาเพื่อจอดกองเลยอ่ะเห็นไหมเพราะตรงนี้ปุ๊บแล้วมันจะชนตรงนี้พอดี
ใช่ครับผม พอดีเลยฮะลงสวยมาก
พอดีมาก แล้วคือล้อเนี่ย
ครับ
ในยุคนั้นน่าจะพูดใช้คำพูดว่าลึกสุดตารางครับพี่
ใช่
มีเกียร์เครื่องเดียวกันนะโอ้โห P30 Pro นะพอวางเข้าไปโอ้โหทีนี้เหลือบานเลย
โอ้โหอันนี้ เหลือบานเลยฮะ
ใช่แล้วก็ล้อหลังนี่ก็เป็นน็อตแบบเขาเรียกว่าอะไร2ชิ้นล้อ2ชิ้นเหมือนกันนะ
สองชิ้นเหมือนกันครับผมใช่ฮะ
กว้างกว้างมากครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงกันบ้างครับนี่ต่อมาผมจะให้ดูทางด้านซ้ายกันบ้างนะคุณผู้ชมฮะ
อ่ะเตี้ยๆเช่นกัน
ครับผมเตี้ยๆเช่นกันฮะ
<laughs> ก็คือนี่นะครับสภาพตรงนี้ถือว่าสุดเขาเรียกว่าอะไรโป่งนี้ที่ทำออกมาสวยงามนะ
โป่งคือโป่งนี่เป็นงานเหล็กนะ
ใช่
เป็นโป่งเหล็กทั้งหน้าและหลังคือเขาจัดทรงเรียกว่าจัด
นี่
fitment มาได้ลงตัวและสวยมากกับโป่งมันฮะซึ่งอมล้อจริงๆนะกำลังสวยเลยครับคุณผู้ชม
ใช่ ใช่แล้วเมื่อกี้ผมลืมบอกไปนิดนึงล้ออันนี้เป็นขอบ18นะ
ครับ ครับ
แล้วก็อันเนี้ยเป็นยาง2 3 5 40ให้ดูว่าความกว้างผมจำไม่ได้แต่เนี่ยแค่หน้ายาง2
ครับ
3 5 40 ยางยังดึงขนาดเนี้ยมันต้องมีเกินผมว่ามีเกิน9นิ้วแน่นอนอ่ะ
ครับ เกิน9 นิ้วแน่นอนฮะอย่างนี้ฮะใช่ครับคุณผู้ชมฮะแต่จริงๆแล้วคันนี้ผมว่าคือร่องเรื่องสันตัวถังเขายังสวยอยู่นะก็คือหมายถึงว่าทรงเขาคือทรงเขาได้นะฮะสีมีตำหนินิดหน่อยอย่างที่บอกนะคือจริงๆคันนี้มันอยู่ใน
ใช่ ใช่ครับผม ใช่
JDM จริงๆเลยคือสุดยอดจริงๆเลยคุณผู้ชมมาแต่งขนาดนี้
ใช่ ใช่แล้วแต่งแบบนี้มาแบบใช่เลย JDM เลยครับผม
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะและอย่างที่บอกฮะว่าซุ้มหลังนี่ก็เป็นเหล็กเหมือนกันนะฮะล้อหลังนี่ไม่มีต่ำกว่า10
ใช่
นิ้วผมว่าแม่ง <laughs> ขอโทษทีมี11 12
<laughs> ใช่ก็เนี่ยเอาล้อหลังเอาเป็นว่าล้อหลังเนี่ยยาง265 35ขอบ18เนี่ยดึงขนาดเนี้ยดึงจนแบบ
มี10 นิ้วขึ้น
ดึงแบบโหสุดมากอ่ะ
ใช่ฮะคุณผู้ชมฮะ
เฮ้ย ส่งเดี๋ยวจะบอกว่าตากล้องเนี่ยปวดหลังปวดหลังมาก ตากล้องปวดหลังมาก
คือผมยังต้องนั่งรีวิว
เพราะว่าผมต้องโค้งตัวลงเนี่ย
ต้องนั่งรีวิว <laughs> นี่ครับคือไม่ใช่ว่าขับไม่ได้อย่างที่เราบอกนะฮะว่าคันนี้เป็นช่วงล่างถุงลมนะฮะสามารถยกสูงก็ขับได้นะคุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับผม
มาถึงบั้นท้ายกันบ้างนะครับคุณผู้ชมเห็นมาโอ้โหเจ้าแม่ทำไมมันอลังการงานสร้างขนาดนี้คุณผู้ชมฮะ
ใช่ครับสวยงามมาก
โอ้โหไฟท้ายเขานี่คือของเดิมทุกอย่างนะฮะ
ใช่
ตรงเขาเรียกว่าตรงรุ่นมันแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะขออนุญาตนะฮะดูภายในหน่อยฮะห้องเก็บ
ใช่ครับผม นี่ครับ
โดยสารห้องโดยสารข้างหลังคือจริงๆแล้วคุณผู้ชม ไม่ใช่ว่าวางของไม่ได้นะ
ครับ
วางของได้นะคุณผู้ชมฮะแต่สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นนี่คืออะไรนี่อย่างที่ผมบอกว่าคือมันเป็นช่วงล่างถุงลม
ถุงลม ก็คือไอ้บ้าอย่างนี้คือคันนี้เขาใช้ปั๊มลมคู่เลยนะ
ครับ
มีปั๊มลม2ตัว
ครับ
แล้วก็มีถังลมเนี่ยขนาดใหญ่ด้วยนะอีก2 ตัว
สองใบ
ใช่ครับผม
ครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าลมคุณผู้ชมไม่พอและผมบอกเลยคันนี้นะฮะจริงๆถ้าเกิดย้อนไป10
ใช่
กว่าปีที่แล้วร้านที่เขาติดตั้งถุงลมเนี่ยดังมากนะฮะ
ใช่นี่นะครับนี่เป็นตากล้องข้างบนนิดนึง
นี่ ครับผม
นี่นะครับเป็นของสำนักคาแดนซัสเพนชั่น
คือใครไม่รู้จักนี่เป็นไปไม่ได้นะแล้วคุณก็ต้องรู้นะว่า
ใช่
หมูคาแดนเนี่ยเขาดังขนาดไหนนะเมื่อ10 ปีที่แล้วทุกคนนี่ใครติดนี่ต้องคาแดนอย่างเดียวเท่านั้นนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับผม
ไอ้อย่างนี้นิดนึงผมเห็นมันกองๆเงี้ยอยากจะฟังเสียงท่อขอสักทีได้ไหมให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อย
ว่า ได้จัดให้
มันเป็นยังไงกันบ้างท่อมันดูอลังการเหลือเกิน
เตรียมรับฟังนะครับ
ครับ เฮ้ยนุ่มๆ
เอาไม้จ่อเลยไม่ได้ยิน
ไอ้ยะ โอเคฮะน้องอุ้ม โอ้โหทุ้มๆนุ่มๆแน่นๆ
ใช่เสียงผมว่าเพราะกำลังดีเลยครับผม
ครับ
แบบไม่ลั่นหนวกหูอ่ะนุ่มๆกำลังดี
เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมานะมาดูขุมพลังเครื่องยนต์เจ้าคันนี้กันบ้างนะฮะ
ครับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง
ครับ
VQ 30
ครับผม
แต่ว่า VQ 30คันนี้เป็นแบบเทอร์โบด้วยนะ
ครับผม
ดูได้เลยนี่เป็นท่อไอดีฝั่งนี้นะ
คุณผู้ชมลองดูท่อดิโอ้โหดัดทรายมาใหญ่ๆนะฮะอินเตอร์อยู่ข้างล่างนะฮะมาพร้อมกองเปลือยด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะคราวนี้อยากจะสตาร์ทนิดนึงได้ไหมให้เพื่อนได้ยินเสียงเทอร์โบวิดวิดนิดนึงนะฮะ
ครับ ใช่ เดี๋ยวให้ฟังซุ้มเสียงมันหน่อย
อยากจะฟังซุ้มเสียงกันนิดนึงนะครับ
ไงครึ่งเดียวติดง่ายๆ
ไอ้ยา
เดี๋ยวยิบเบิ้ลให้ฟังนะครับ
ครับผม เฮ้ย
เสียงเล้า
เสียงตอน ผมชอบเสียงตอนมันคลายมากเลยนะ
ใช่
ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะได้ยินหรือเปล่านะฮะในนี้นะคุณผู้ชมฮะ คุณผู้ชมฮะนี่เป็นไงครับกับรหัสเครื่องคันนี้นะคือรถนะฮะแต่งแนวนี้นะครับแนว VIP นะฮะ
ครับ
หรูๆอย่างนี้เครื่องใหญ่ๆอย่างนี้รับรองนะคุณผู้ชมว่าวิ่งมันแน่นอนนะผมรับประกันนะว่าน้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนคุณผู้ชม
ใช่ ถ้าผู้ชมไม่เชื่อลูกค้าเชียงใหม่จัดมา
มาเดี๋ยวอุ้ม
เดี๋ยวขับส่งเลย
น้องอุ้มขับไปส่งด้วยเป็นไง เอาละครับคุณผู้ชมฮะต่อมานะฮะผมจะให้คุณผู้ชมนะฮะได้ดูภายในคันนี้กันบ้างนะครับขออนุญาตนะฮะเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านซ้ายครับผม
นี่ครับผมตรงนี้แผงนี้เขาเป็นหนังนะครับผมหนังนี้สภาพสวยงามนะแล้วตัวนี้เป็นแบบลายไม้นะครับจะเป็นแบบลายทึบๆหน่อยแต่ว่าก็จะมีริ้วรอยการใช้งานบ้าง
ครับ ครับผม ครับ ครับผม
ตรงนี้นะครับหนังนี้ไม่ลอกนะครับแต่ว่าตรงนี้นิดนึง
ครับ ครับ
แล้วตรงนี้ไม่มีแตกหักนะครับสมบูรณ์นี่ไฟนี้ติดนะนี่มีไฟอยู่ประตูครับ
ครับผม ใช่ฮะ
แล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะคันนี้
ครับ
คือมันเป็นกระจกเปลือยอะพี่เดี๋ยวให้ดูเลยนี่อ่ะลง
ครับผม ไอ้จ้า
นะเป็นไง
คือมันเหมือนรถสปอร์ตอะไม่มีโครงกระจก
ใช่ ขึ้นนะใช้งานได้สมบูรณ์ครับ
ครับผม ขออนุญาตลงอีกทีฮะเดี๋ยวจะปรับกระจกไฟฟ้าครับผม
ขอโทษครับลืม
ต่อมาที่กระจกไฟฟ้านะครับผมซ้ายครับ ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมมาขออภัยนะ ต่อมานะคุณผู้ชมนี่ลองดูนี่ภายในครับเป็นไง โอ้โหคือต้องบอกว่าหนังเขายังสวยอยู่นะไม่ได้ขาด
ใช่
นะครับคุณผู้ชมฮะแล้วก็ยังแน่นๆกันอยู่เลยคุณผู้ชมนี่เป็นไงกันบ้างฮะคราวนี้นะฮะเบาะอ่ะจริงๆแล้วมันปรับด้วยไฟฟ้าถูกไหม
ใช่
ผมจะเทสให้นะฮะคุณผู้ชม
แต่ว่ามันจะเป็นไฟฟ้าฝั่งคนขับข้างเดียว
ฝั่งคนขับข้างเดียวใช่ครับ
ใช่ส่วนคนนั่งเนี่ยจะเป็นแมนนวล
อันนี้จะเป็นอย่างนี้มาจากโรงงานอยู่แล้ว
ใช่จะเป็นมาจากโรงงานเลยครับผม
นะฮะคุณผู้ชมฮะ ต่อมานะอันนี้คือเดิมๆของมันนะเดิมๆอยู่แล้วนะฮะคุณผู้ชมต่อมานี่จะให้ดูแดชบอร์ดหรือคอนโซลหน้านะฮะคุณผู้ชมคือต้องบอกว่า
ใช่ครับ
มันอยู่ในสภาพที่สวยงาม นะก็คือเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม มันไม่แตกเลยและทุกอย่างเป็นของเดิมของมันนะ
ใช่ ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์คุณผู้ชมเห็นไหมผมชอบมันมีเขาเรียกว่าแฝงความคลาสสิกไว้นาฬิกา
คืออันนี้เป็นรถยุค9ประมาณปี92ใช่ไหมพี่
ใช่
พี่เชื่อไหมรถปี2ทุกวันนี้ปี 2021ก็มีนาฬิกาอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ฮะคือผมว่า
แล้วมันจะอยู่ในพวกรถแพงๆรถหรูๆเลยนะ
คือจริงๆใช่มันดูคลาสสิกมากๆเลยคุณผู้ชมฮะแล้วด้วยความที่เป็นเอกลักษณ์ของญี่ปุ่นคุณดูดิจอดิเป็นภาษาญี่ปุ่นเห็นไหม
ใช่
โอ้โห ซึ่งผมก็อ่านไม่ออกนะคุณผู้ชมนะต่อมาฮะคุณผู้ชมนี่ได้ฟอนต์นี่เห็นไหมฟอนต์ตัวนี้เป็นซีดีเขาเรียกว่า2เดนนะฮะคุณผู้ชมเกียร์ออโต้นี่แล้วก็คุณผู้ชมไม่ต้องงงนะเดี๋ยวจะให้น้องอุ้มอธิบายให้ฟังนะตอนขับนะครับอันนี้เป็นระบบถุงลมนะครับคุมหน้าหลังนะคุณผู้ชมครับผมมีครบนะฮะแล้วก็ที่ใส่ของครับผมนี่
แบบ 2 ดินด้วย ครับ ครับ ถุงลมของเขาใช่
ก็จะมีที่ใส่ของวางของตรงกลางนะครับแล้วก็พักเท้าแขนได้เลยสบายมาก ต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับผมจะให้ดูแผงประตูนะครับฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างครับผม
นะครับเริ่มจากลายไม้ลายหนังตรงนี้นะครับ
ครับ
สภาพสวยงามนะครับ
ครับ
ตรงนี้มีตรงนี้นิดนึงนะครับผมแล้วก็โครเมียมตรงนี้เงาสวยงามนะ
ครับ
แล้วก็ปุ่ม control แบบเบาะไฟฟ้า
ครับผม
ยังใช้งานได้นะครับเดี๋ยวผมปรับไฟฟ้าให้ดู
ครับผม ครับ
แล้วก็ตรงนี้ปุ่มตรงนี้ก็เป็นลายไม้ยังเขาเรียกว่ามีตามรอยหน่อยตามการใช้งานบ้าง
ครับผมใช่ฮะ
ครับแต่แล้วก็ตรงนี้สมบูรณ์นะครับไม่แตกหักนะ
ครับผม
นี่แล้วเดี๋ยวกระจกไฟฟ้าให้ดูนะครับนี่ลง
ครับ ครับโอ้โห
แล้วก็ขึ้น
ครับ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
ต่อมาฮะ
เดี๋ยวผมปรับกระจกข้างไฟฟ้าให้ดูนะแป๊บนึงนะครับ
ครับผม
นี่ขอให้ตากล้องตรงนี้นิดนึงคือเมื่อกี้พี่เบนซ์อาจจะหาไม่เจอถูกไหมเพราะเนี่ยปุ่มตากล้องข้างในนี่คือไหนปุ่มปรับอยู่ไหน
ใช่ คือผมก็หาไม่เจอจริงๆอะมันอยู่ไหน
นี่มันซ่อนอยู่ตรงนี้นี่ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมปรับด้านขวานะนี่ปึ๊บ
เฟี้ยวมาก
เดี๋ยวนะ นี่ขวา ซ้าย
ครับผม
แล้วก็ขึ้น
ครับ
แล้วก็ลง
ครับผม
ใช้งานได้นะครับ นี่
ใช่ฮะต่อมานะคุณผู้ชมฮะมาดูเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมครับเบาะคนขับนะฮะยังถือว่าสภาพสวยนะฮะคุณผู้ชมนะไม่ได้ขาดไม่ได้อะไรนะฮะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเบาะคนขับฝั่งเนี้ยเขาปรับด้วยไฟฟ้านะ control ด้วยไฟฟ้าฮะเดี๋ยวขออนุญาต test หน่อยฮะ
ทำให้ดูนะครับนี่เลื่อนหน้านะครับ
ครับ
แล้วกระดกข้างหน้านี่ใช้งานได้นะครับแล้วก็ผมกระดกข้างหลัง
ครับผม
นี่ใช้งานได้แล้วก็พนักพิง
ครับผม
ใช้งานได้ครบปกติครับ
ใช้งานกันได้นะฮะคุณผู้ชมนะ test กันได้เห็นแล้วนะต่อมานะคุณผู้ชมดูพวงมาลัยเขานะฮะอันนี้จะเป็นพวงมาลัยของเขาเดิมๆติดรถมาอยู่แล้วตรงรุ่นนะครับก็ยังสวยสวยอยู่เลยนะครับคุณผู้ชมครับหนังหนึ่งอะไรไม่ได้ขาดนะครับและสิ่งที่ผมชอบที่สุดคืออะไรรู้ป่ะ
ครับ
คือไมค์อ่ะคือไมค์เขาดีไซน์ได้สวยนะ
ใช่พี่
ดีไซน์เอียงๆใช่คุณดูในคือ
นี่คือ 92นะ
ยันทุกวันนี้ผมยังว่ามันสวยอยู่เลยนะ
ใช่คือปกติเรารีวิวรุ่นอื่นอ่ะเราก็จะพูดกันว่าไม้หน้ามืดคันนี้ผมไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีเพราะปิดมันก็มืด
ครับผม มืดครับผม
พอเราเปิดขึ้นมาปุ๊บ มันกลายเป็นแบบอนาล็อกกึ่งดิจิตอลน่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยแบบเอ้ยมันจะเรียกว่าอะไรดี
คือต้องบอกว่าไมค์สวยมากๆ
ใช่
ในการดีไซน์ของเขานะคุณผู้ชมนะแล้วก็ต้องบอกเลยฮะคันนี้ว่าไมค์นะครับวิ่งมา
ใช่ครับผม
146,804 กิโลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชมมาต่อมานะฮะคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมเห็นไหมโอ้โหว่าข้างบนเขาเนี่ยบนหัวผมเนี่ยมันมีอะไรคือผมชอบมากๆเลยนะคุณผู้ชมผมจะให้ดูนี่
ครับผม สวยงาม
มันคือเขาเรียกว่าอะไรนะซันรูฟ
หมุนลุกเป็นกระจก
moonroof เป็นกระจกโอเค moonroof นะเป็นกระจกนะจำไว้ให้ดีนะคุณผู้ชมแล้วผมจะ
ครับ
test ให้คุณผู้ชมดูนะดูดิ
อ๋
ไอ้ยายังใช้งานได้นะ
อรับลมรับลมบ๊ายบาย
คุณผู้ชมโอเคมากเลยฮะคือจริงๆแล้วผมชอบมากๆคือมันเปิดนะโปร่งแสงด้วยนะฮะแล้วก็มันสามารถใช้งานได้ยกได้ด้วยคุณผู้ชมเห็นไหม
ใช่ อ๋อ เนี่ยยกรับลมนะนี่มือผมสอบไปนะ
ใช่ครับผมเปิดได้2 step ก็คือเปิดได้เลยหรือว่ากระดกรับลมนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ปิดนะฮะแล้วก็ปิดลงไปแค่นี้เองเท่านั้นเองฮะ
เฟี้ยว
เฟี้ยวมากใช่ ต่อมานะคุณผู้ชมครับผมจะให้ดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะขออนุญาตนะครับเริ่มจากแผงประตูฝั่งด้านขวาครับผม
นี่เริ่มจากแผงท่อนบนนะครับนี่สภาพถือว่าค่อนข้างสมบูรณ์อยู่นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ลายไม้ตรงนี้ทึบๆนะครับก็นิดหน่อย
ครับผม ครับ
แล้วตรงนี้มีรอยนิดนึงนะแต่ว่าแบบตรงนี้ไม่หักนะครับผม
ครับ
มีย่นนิดนึง
ครับผม
แล้วก็กระจกไฟฟ้า
ต้องบอกเลยว่าใช้ไม่ได้
บอกว่าอันนี้ใช้ไม่ได้นะครับแต่ก็คือเป็นกระจกเปลือยเหมือนกันนะ
ครับผมอันนี้ ใช่ครับผมต่อมานะแผงประตูฝั่งด้านขวาแล้วคุณผู้ชมนะจะให้ดูแผงประตูฝั่งด้านซ้ายกันให้เห็นชัดๆกันไปเลยนะฮะว่ามีตำหนิตรงไหนคุณผู้ชมเห็นไหมคือแผงเขาอะอยู่ในสภาพที่ดีนะแผงเขานะ แผงเดิมสวยงามนะคุณผู้ชมฮะนี่ที่เคียร์บุรีมีนะครับผมตรงนี้นะฮะมีแตกเล็กน้อยนะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมชี้กันให้เห็นเลยนะฮะแล้วก็ระบบไฟฟ้าข้างหลังเนี่ย คือกระจกไฟฟ้าทั้งคู่เลยใช้ไม่ได้ผมไม่รู้ว่าฟิวขาดหรือว่าอะไรนะฮะเป็นที่อะไรนะฮะคุณผู้ชมอันนี้บอกกันตรงๆนะอันนี้คุณผู้ชมไปไล่เอาเองนะครับผมมาต่อมาที่เบาะฮะเบาะนั่งด้านหลังนี่คุณผู้ชมก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยงามนะมีตำหนิการใช้งานเป็นปกติอยู่แล้วนะฮะของรถประมาณ30
ครับ ครับผม ครับ
ปีแล้วเกือบ30 ปีแล้วคุณผู้ชมมาแต่ว่ายังถือว่ามันยังสวยงามอยู่นะฮะก็คือไม่ได้ขาดอะไรนะครับทั้งเบาะนั่งนะฮะคุณผู้ชมลองมาดูพนักพิงนี่แต่พนักพิงก็สวยจริงๆนะ
ครับ
เป็นไงคุณผู้ชมฮะหัวหมอนทุกอย่างครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับแล้วก็ข้างหลังนี่ขาดไม่ได้เลยนะฮะเท้าแขนนี่คุณผู้ชมฮะเปิดฟับเป็นไง
ใส่ของได้ด้วย
เก็บใส่ของได้ด้วยฮะคือเขามีให้คุณผู้ชมด้วยนะครับใส่ใจในรายละเอียดฮะ
ครับ ครับแล้วก็ขอตากล้องลงนิดนึงนะเมื่อกี้ทุกประตูอะไอตัว scuff plate ของที่เป็นโลโก้ Cedric เนี้ยมีครบ4ประตูนะพอดีผมลืมชี้ให้ดู
ครับ ครับผม ครับผม
มีแบบนี้ครบ4ประตูครับผม
เอาละฮะคุณผู้ชมครับต่อมานะผมจะให้ดูนะระบบถุงลมคันนี้กันบ้างนะว่าเขาเป็นยังไงครับผมขออนุญาตนะฮะอุ้มเทสเลย
ขอเริ่มที่ข้างหน้านะครับผมนี่ยกข้างหน้าขึ้น
ครับ
เนี่ย อย่างเร็วๆเลยครับ
เป็นไงคุณผู้ชม ยกได้สูงขนาดนี้เลยนะฮะต่อมา
ข้างหลัง
ครับ
นี่
โอ้โห
โอ้เป็นไง
เวลาดูรอยมันอาจจะไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะ
นี่น้ำเหรอเนี่ย
ลงให้ผมดูนิดนึง
<laughs>
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างฮะคุณผู้ชมฮะคือจริงๆแล้วคันนี้ต้องบอกว่ายกหน้าปุ๊บยกหลังได้แล้วก็จริงๆแล้วยกได้
ใช่
ยกขึ้นได้เลยยกพร้อมกันก็ได้นะฮะ
ยกพร้อมกันก็ได้นะเดี๋ยวผม ยกพร้อมกันหน้าหลังเลย
ยกพร้อมกันหน้าหลังก็ได้นะครับผมเห็นไหม
นะก็ยกได้
ใช่ฮะ
คือจะบอกว่าคือผมเคยมีรถที่เป็นถุงลมอย่างนี้การที่มันยกหน้าหลังพร้อมกันได้ด้วยเนี่ยส่วนหนึ่งเพราะเรามีลมเยอะเพราะเรามีลม2ถัง
ครับ ใช่ครับ สองถังปั๊มสองตัวด้วย
แล้วก็เวลาเรา แล้วเราก็มีปั๊ม2ตัวด้วยทำให้เวลาเราใช้ลมไปเนี่ยมันปั๊มกลับได้เร็วและลมสำรองก็เยอะ
ครับ ใช่ครับผม นั่นแหละฮะคุณผู้ชมฮะเป็นยังไงผมเทสระบบให้คุณผู้ชมมาเห็นเลยนะว่าทุกอย่างใช้งานได้เลยนะครับผม
ขับงี้เลยไหม
ถึงช่วงทดลองขับจริงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ในเจ้า Nissan Cedric นะครับตัว VIP คันนี้
ครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมเลย feel เนี่ยตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะนั่งไม่ได้ แต่ไม่ใช่นะครับคุณผู้ชม
ครับ
รถช่วงล่างถุงลมนะครับกับคุณผู้ชมไปตัดสปริงโช้คหรือว่าใส่โช้คแตกเนี่ยยังไงถุงลมต้องนิ่มนวลกว่านะครับ
ครับ
ใช่
เป็นยังไงบ้างครับอุ้ม
ชอบไง <laughs> ให้ผมขับรถงี้ผมก็ชอบเลย
ผมได้ยินเสียงมีเสียงโบ
ข้างนอกนะได้ยินเลย
มันเป็นเสียงแบบเสียงคลายอากาศแบบ
ตอนมันถอนนะ ตอนถอนอ่ะ
ตรงใช่มันแบบโอ้เพราะเสียงเทอร์โบเพราะใช้ได้เลยครับ
ใช่ใช่
คือผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะว่าตอนนี้เนี่ย ระหว่างที่เราวิ่งเนี่ย
ครับ
ผมปรับให้มันเตี้ยระดับเลียพื้นอยู่ นะฮะก็คือว่าไม่สามารถทำความเร็วได้เยอะ
ครับ
นะครับแต่เดี๋ยวออกถนนใหญ่ก่อนนะฮะ
แล้วก็บอกว่า
ระหว่างนี้จะให้ดู
แอร์เย็น
เย็นมาก
แอร์เย็นมาก
แอร์เย็นบอกเลยว่าแอร์เย็นนะแอร์เย็นใช่
นี่
อ่า
เราก็ลืมไป
แล้วก็อยู่มืดๆทำไมเนี่ย
ว่าทำไมมันมืด
<laughs>
อย่างที่บอกนะสรุปใช้งานได้นะครับ
ใช่
กระดกได้ กระดกเปิดเอาอากาศหน่อย
นี่นะฮะคุณผู้ชมดูเรือนไมล์นะครับ
ครับ
นี่ลายไมค์ผมว่ามันสวยมากนะเป็นแบบ
เออ
คือยุคนั้นนะมีเป็นดิจิตอลบอกอย่างนี้แล้วอะแล้วนี่วัดรอบก็ขึ้นนะนี่เห็นไหมแล้วก็ไอตัวความเร็วก็ขึ้นนะครับ
ใช่ ครับ
อ๋อเฟี้ยวอะ
ดูสิ
เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมขอยกขึ้นก่อน
อ่า
ก็ยกขึ้นถามว่าเรายกแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันอยู่ในจุดยังไงตรงนี้นะครับจะเป็นเกจลม
อ่า มันจะมี เกบอก
ฝั่งซ้ายเนี่ยคือข้างหน้าฝั่งขวาคือข้างหลังแล้วจะมีลมในถังเราอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่าก็คือจะบอกหมดเลย
แล้วก็ สมมติลมเราหมดนี่เราก็เปิดปั๊มลมนี้ได้
ครับ
ระหว่างอย่างเงี้ยเราขับอย่างเงี้ยเราก็เปิดให้ปั๊มลมมันทำงานได้
มันก็ปั๊มลงมาเรื่อย
เดี๋ยวนะถ้าเกิดว่าลมเราหมดเนี่ยผายปอดได้ไหม
ใช่ <laughs> ไม่น่าไหว
ฮะ โอ้โห ลมหมดจริงๆก็ต้องผายปอดนะฮะ
แล้วก็ผู้ชมอาจจะคิดว่าถุงลมเนี่ยเวลาขับแล้วมันจะแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือหลักการของมันง่ายๆครับยิ่งผู้ชมขับเตี้ยเท่าไหร่มันก็จะยิ่งนิ่ม
ๆอืม
ใช่
เหมือนลมยางรถยนต์น่ะเราเติมลมยางรถยนต์อ่อนๆรถมันก็จะวิ่งนิ่ม
ครับ
พอเราเติมลมยางรถยนต์แข็งๆใช่ไหมมันก็จะแข็งขึ้นมาหน่อย
อ่า ครับ
แต่ให้มันแข็งสุดผมก็ยังกล้าพูดว่ามันก็ยังนิ่มกว่าพวกสตัดปรับเกียร์โหลดเตี้ยแป๊กๆอ่ะ อันนั้นน่ะคือแข็งกว่าแน่นอนอันนี้ก็ยังแบบมันมีความนุ่มนวลอยู่บ้างเดี๋ยวขอ
ใช่ฮะ
คันนี้แต่งเสร็จโอ้ย
กดนิดนึงนะ
โอ้ย
โอ้ย
ฟังเสียง
เสียงตัวโบดิ
มีเสียงคายโบด้วยโอ้ย
เป็นไง เฟี้ยวอ่ะคือจะ VIP ก็ได้จะซิ่งก็ไม่ผิดอ่ะคันเนี้ย
เครื่องเกียร์ช่วงล่างเป็นไง
เฟี้ยวเลย เครื่องเมื่อกี้อัตราเร่งก็ ทันใจเลยครับผมกดพุ่งก็พูดมาเลยแถมแบบ
อ่า
ได้เสียงเทอร์โบพูดแล้วก็มีเสียงคายอากาศอย่างนั้น
อ่า
มีโบขนาดนี้ถ้าเกิดเร่งไม่ทันใจก็แย่แล้วครับถึงบอกว่าคันนี้เนี่ยลงทุนไปเยอะ
ใช่แล้ว ครับ
ทำไปเยอะหมดไปเต็มข้อ
ครับ
ใช่
ผมขายคันนี้ให้กับคุณผู้ชมเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมคอยดูโตโยต้าคลาวผมแล้วกัน
อ่า
ผมจะเอาให้สุดกว่าคันนี้อีก
จะรอชม
เอาตังค์ไปทำคลาวนี่แหละ
แล้วก็ส่วนต่อเรื่องเกียร์นะครับคือเกียร์เมื่อกี้ก็เวลาผมขับปื๊ดๆก็ยังถือว่าเปลี่ยนอยู่ในนิ่มนิ่มอยู่
อ่าครับ
ส่วนช่วงล่างเนี่ยเป็นถุงลมและก็สูงก็แข็ง
อืม
เตี้ยก็นิ่ม
เดี๋ยวนี้อืม
แต่ผมจะพูดในมุมที่ว่ามันไม่มีเสียงแบบกรอกแกรกหลวมลูกหมากอะไรนะครับก็คือยังถือว่าแน่นแน่นอยู่
อ่า อ่า ช่วงล่างยังแน่นๆ เออ
แล้วก็คือผมจะบอกในวันที่รุ่นเนี้ยเขาฮิตกันมากๆตอนนี้มันตอนนั้นมันจะมีชมรมแบบ VP Car Thailand อะไรอย่างเงี้ยน่ะ
อ่า
คือในยุคนั้นน่ะผมก็ชอบรถพวกนี้นะ
อืม
แล้วส่วนตัวผมอ่ะจะเป็นคนชอบนิสสัน
ครับ
ตอนนั้นน่ะพูดตรงๆผมมีปัญญาซื้อแค่นิสสันเซฟิโล A32
อ่า
แล้วผมก็เอามาแต่ง VP อย่างเงี้ย
อ่า
พี่เบนเชื่อไหมว่าตอนนั้นที่ผมแต่งมันจะมีปัญหาหนึ่งตามมาตลอด
เรื่อง
การที่เราใส่ถุงลมแล้วโหลดเตี้ยกับรถที่เป็นรถขับหน้า
อ่า
มันจะมีเสียงเพลาขับตลอดเวลา
อ่าใช่ใช่ใช่
พี่ขับถ้าพี่ขับเตี้ยมากๆมันจะมีเสียงเพลาขับก๊อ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 บตลอด
ใช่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 มันจะมี
พอพี่ ยกมันก็เงียบ
ใช่
ทำให้เราอยากขับเตี้ยเลียดินเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากมาก
อ่า อ่าใช่ครับเพราะว่าเราทนกับเสียงมัน
ส่วน ใช่ส่วนคันนี้บอกเลยพี่มันเป็นรถขับหลัง
อ่า
พี่อยากจะเตี้ยเลียดินแบบเลียแบบวิ่งยางฟอดแฟดฟอดแฟดตลอดก็ตามอัธยาศัยพี่เลยเพลาขับก็ไม่ดังให้กวนใจแล้วด้วย
อ่า อ่า ใช่ครับ
เออเว้ยนี่แสดงว่าอุ้มได้ขับคันนี้ก็เหมือนได้กลับบ้านเก่าเลยใช่ไหมเนี่ย
อ่า
ใช่โอ้โหพี่ตอนนั้นน่ะผมซื้อ
โอ้โห
A32 อ่ะ A32 ผมซื้อมาเล่นตอนนั้นน่ะของผมเป็นปี2001ตัวท้ายแยกผมซื้อตอนเกือบ400,000นะพี่
อืม
นั่น Cefiro นะส่วน Cedric ไม่ต้องพูดถึงพี่เฉียดล้าน
ณสมัยนั้นนะ
ณ ที่ผมณ
ใช่
วันที่ผมเล่นตอนนั้นน่ะแบบ
ใช่
มันเป็นรุ่นที่ผมแบบใฝ่ฝันแบบโหอยากได้มาแต่งอยากได้มาทำมากแต่แบบโหตอนนั้นเอื้อมไม่ถึงเลยอ่ะ
และมีสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมไม่ใช่ว่าผมจะเอาแต่อยากขายอย่างเดียว
ครับ
ผมต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะสำหรับใครที่จะซื้อเป็นรถคันแรกและจะคิดว่าจะต้องมีคันนี้คันเดียวในตอนแรก
อ่า
อย่าซื้อครับ
อ่าใช่
ไม่ได้ถ้าเกิดว่าคุณจะใช้ทำงานทุกวันเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างจะลำบากหน่อย
อ่าฮะ
นะ
ถ้าเป็นสักคันที่สองเอาไว้ขับวันแบบ
คุณผู้ชม ใช่เอาไว้ขับออกงานขับ
ขับไปค้าง
ซิ่งกลางคืนขับอะไรเงี้ยได้
ใช่ แบบเสาร์อาทิตย์อยากไปงาน car coffee อย่างนี้อยากแบบขับหล่อๆชิคๆชิลๆ
ใช่ ใช่
เป็นคันที่สองนะผมว่าโอเคอยู่
เพราะไม่ใช่คนบางคนเขาจะซื้อรถคันแรก
อ่า
แล้วก็ซื้อคันแรกก่อนเลยนะ
อืม
เป็นรถครอบครัวไปโน่นไปนี่กับคุณพ่อคุณแม่เด็กวัยรุ่นซื้อไปพ่อแม่ด่า <laughs> ไม่ได้อย่างนั้นผมไม่แนะนำนะ เดี๋ยวจะให้ดูข้างในก่อน นี่ เบาะยังสวยอยู่นะครับ ไม่ขี้เหร่เลยผมบอกเลยเอาง่ายๆว่าขับไปไหนมีแต่คนมอง
ใช่ โหแน่นอนพี่
นะฮะ คุ้มค่าแน่นอนครับคุณผู้ชมครับ ถูกใจสาย JDM กันบ้างไหมครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนนะรถแต่ละคันเนี่ยกว่าจะเซ็ตได้ขนาดนี้กว่าจะทำได้ขนาดนี้ต้องใช้เม็ดเงินที่ไม่ธรรมดามากๆราคาที่ผมกับพี่เบนซ์กำลังจะเปิดให้กับคุณผู้ชมเนี่ย
ฮะ ครับ ใช่ฮะ ครับ
เราต้องพูดตรงๆว่าผมขาดทุนไปแล้ว
ใช่เยอะ
เพราะว่าตอน ที่ได้รถมา
ครับ
ถุงลมก็ไม่สมบูรณ์
ใช่
ผมก็ไปเซ็ตระบบถุงลมทั้งหมด
คือระบบหลายๆอย่างไม่สมบูรณ์
เซ็ต ใช่ หลายๆอย่างไม่สมบูรณ์เราเซ็ตจนเราใช้งานได้เราสามารถขับทางไกลได้อย่างมั่นหน้า
ครับ ใช่ ครับ
นะครับ แต่มันแฝงมาด้วยความเจ็บปวด
ฮะ
ตอนนี้ต้องปล่อยออกก่อน
ครับผม
จัดให้คุณผู้ชมนะครับในราคา 239,000 บาท
ครับ
อันนี้คือราคาที่ผมขาดทุนแล้วนะแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมคิดว่าแพงผ่านเลยครับเลื่อนผ่านไปเลยคุณผู้ชมไปดูในตลาดตอนนี้มี
ครับผม
Cedric ตัวนี้เนี่ย
อ่า
ลงขายอยู่2คัน
ครับ
ขายแพงกว่าเราด้วยและของแต่งไม่เท่าเรา
ใช่ครับผม ใช่ฮะ
อาจจะต้องไปซื้อคันนู้นก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมไม่ชอบคันนี้ไม่เป็นไรนะครับ
ครับ
ขายราคานี้เลย239ไม่ลดสักบาทเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ